เออนี่นะครับ วันนี้เราจะมาดูวันที่กันนะฮะ
โอเควันนี้นะ
พฤหัสนะครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สองห้าสี่สี่นะครับ
พอละตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่คลังหนึ่งของดอนเมืองนะครับ ที่เรามาดูนะฮะ จะดูน้ำนะ น้ำแดกนะครับ จะเก็บให้อาจะเก็บไว้ทำขี้เกลืออะไรนะฮะ เราดูนะครับ โอ้น้ำนะโอ้เยอะแยะไปหมดนะฮะ น้ำโอ้โหดู ถ้ากินเราเยี่ยวได้เป็นเอ่อเป็นแกลลอนเลยนะฮะ ดู พูดถึงเรื่องเยี่ยวแล้วเรามาดูนี่ดีกว่าครับ มีห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำโอ้มาจากญี่ปุ่นด้วย เราจะซูมไม่เห็นชัดๆว่ามาจากที่ไหนนะ ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นบริจาคครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ใครเยี่ยวนะฮะ ญี่ปุ่นนะฮะ
ตัดไม้ไผ่มา
โอ้โห นี่ฮะ
ตัดไม้ไผ่มาทำไม้ตัดไม้ทำไม้มาไม่เอาไม้แพ
ห้องน้ำ นะครับ ตัดไม้ไผ่มานะฮะเอามาทำแพนะครับ แต่ไม่รู้จะเก็บไว้ให้ใครนะฮะ ผมละมึนจริงๆนะฮะเก็บไว้โอ้โหดูแพ เต็มนะฮะ แพมีเต็มนะฮะเต็มเลยครับผมดูแพเลย โอ้โหโอ้โห
ญี่ปุ่นอีกญี่ปุ่นเลยครับ
ห้องน้ำญี่ปุ่นให้มาอีก โอ้โห คือคืออยากจะบอกว่าผมก็ปวดขี้เป็นนะฮะ คืออยากจะบอกว่าผมก็ปวดขี้นี่ของญี่ปุ่นอีกแล้วครับ ญี่ปุ่นให้คนไทยไว้ขี้นะฮะ แต่เขาบอกแต่
เขาให้ควายแดงมาใช้
ครับ แต่แต่แต่เขาให้คนไทยอั้นขี้นะฮะคือรัฐบาลไทยให้คนไทยอั้นขี้นะฮะ
เรือครับเรือครับเรือครับเรือ
โอ้โหนี่ เต็มนะฮะ ตอนนี้อย่าซูมไปที่เรือนะครับโอ้โหเรือเพียบ คุณเห็นได้ว่าเรือเป็นกระตักกระตักนะฮะเรียงกันเป็นคันนะครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ล่องน้ำเจ้าพระยาเล่นหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเรือ เรือแม่งมีอย่างรางเก็บสินค้า
เลี้ยงชีพครับเลี้ยงชีพแบบ
ไปดูต่อนะฮะ ดูนะครับโอ้โหถุงยังชีพเต็นท์ เต็นท์มีไว้ให้หมานอนเหรอครับเนี่ยเพียบเลย อือหือเต็ม โอ้โห ถุงยังชีพเพียบนี่ถุงอะไรก็ไม่รู้ถุงดำ อือหือเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะสินค้า โอ้โห นี่เรือยาว นี่เรือยาวครับเรือยาว
กักกันเข้าไปครับกัก
เก็บกันเข้าไปเก็บกันเข้าไป
วันนี้ครับวันนี้เป็นวันที่ที่เรามานะครับดอนเมืองน้ำท่วมนะครับ
ครับเราเรือน้ำท่วมแล้วนี่นะฮะนี่นี่นี่คือเรือนะครับ จากบริษัทสยามสเตโรนะฮะเก็บไว้ทำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้นี่เรือติดเครื่องนะฮะไฮโซมาก นี่เรือติดเครื่องนะครับเรือติดเครื่อง โอ้โหปริมาณ เพียบ โอ้โห เดินต่อไป นี่อะไรครับเนี่ย
ไอ้ผมครับมือที่มือที่เทคมครับ
มือที่ไทยคมนะฮะ มือที่ไทยคม
เนี่ยครับวันนี้น้ำท่วมตอนเมือ้ง
โอ น้ำท่วมนะฮะ โอ้ที่เอาไว้ทำอะไรได้ครับเนี่ย
วันนี้น้ำท่วมตอนเมืองครับ
ครับ
ครับ
วันนี้น้ำท่วมดอนเมืองนะฮะ
เอาแรงที่นะ
ตอนนี้น้ำ
ระวังน้องน้องเดินไปนู่นระวังไฟฟ้าดูดน้อง
ตอนนี้เป็นน้ำน้ำท่วมดอนเมืองเรียบร้อยนะครับตอนนี้
เข้ามาเดินไปนู่นระวังไฟฟ้าดูด
ท่วมดอนเมืองเรียบร้อยแล้วครับ
บ้านคนลานเขามีกระแสไฟฟ้าอยู่นะ พอถึงไม่ให้ไฟไงระวังนี่ระวังจะดูด
ต้องไปดูนะครับ
ลองไฟดูดนะเขาบอกว่าลองไฟดูดนะครับ โอ้โหนี่เห็นว่าจะเห็นได้ว่าเป็นแพเป็นบึงเป็นบึงไปเลยนะฮะ ครับแค่นี้ครับการนำเสนอ